ผมก็ว่าจะมาลงข้างๆบ้านนี่แหละอีก2ต้นกลายเป็น4นะครับ จะลองดูซิว่ามันจะได้ ผลมาเหมือนเดิมไหมเหมือนต้นแม่ไหมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็ จะพามาดูต้น เอบิวที่ผมปลูกไว้นะครับพอดีมีคนเขาถามมาว่า ทำไม ไอ้ต้นเอบิวเนี่ยที่เขาขาย ต้นทาบกิ่งเสียบยอดอะไรเนี่ยทำไมถึงแพงนักนะครับ ทำไมถึงแพง กว่าเพาะเมล็ดมักทั้งที่ก็เวลาไปปลูกนะครับ มันก็ใช้เวลาพอๆกันก็ออกลูกนะครับ อันนี้ก็พอเข้าใจได้นะครับเพราะว่า ไอ้ต้นทาบกิ่งเนี่ยกว่าเขาจะปลูก ให้ได้ต้นใหญ่ประมาณนี้พอจะทาบเนี่ยก็เป็นเกือบปีแล้วนะครับก็หลายเดือนมากแล้วครับเสร็จแล้วก็มาทาบกิ่งอีกนะครับ มันก็เลยราคาก็สูงขึ้นมาหน่อย นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือ มันก็ได้พันธุ์ที่ ตรงตามต้องการนะครับ อันนี้ ประเด็นนี้ครับ ส่วนการเอาไปปลูก ใช้เวลาก็ เท่าที่ดูๆก็คือพอๆกันนะครับแต่ผมไม่เคยซื้อกิ่งต้นทาบกิ่งมาปลูกนะครับผมปลูกจากเพาะเมล็ดก็ประมาณปีหนึ่งนะปีกว่าๆเนี่ยก็ออกลูกเหมือนกันนี่ห่อไว้ นะครับในต้นทาบกิ่งเท่าที่ถามเขาก็ประมาณปีหนึ่งเหมือนกันนะครับ ทีนี้ที่เขาถามว่าทำไมถึงแพงนัก ก็อย่างที่ผมบอกไปสักครู่นี้ครับก็กว่าจะเพาะขึ้นมาได้ แล้วก็ เอาไปทาบอีกนะครับ รวมเวลาแล้วก็เป็นปีเหมือนกัน แล้วไปปลูกอีก ก็อีกเป็นปี นะครับ ก็คือใช้เวลาทำนานนะพูดง่ายๆแต่ถ้าถามผมนะครับว่า ให้ผมเลือกระหว่างต้นทาบกิ่งกับ ซื้อเมล็ดมาเพาะเนี่ย หรือต้นเพาะเมล็ดถ้าซื้อต้นเพาะเมล็ดกับ ต้นทาบกิ่งหรือเอาซื้อเมล็ดมาเพาะเอง ผมก็เลือกเอาเมล็ดมาเพาะเองนะครับไม่ได้ซื้อต้นเพาะเมล็ด อาจจะซื้อผลมารับประทานเสร็จแล้วก็เอาเมล็ดเพาะเอง หรือซื้อเมล็ดที่เขามีขายมาเพาะเองก็ได้นะครับ อันนั้นมันก็พอปลูกประมาณปีหนึ่งก็ออกลูกนะครับ อย่างลูกที่ผมให้ดูอยู่เดี๋ยวนี้ต้นที่ผมให้ดูอยู่เนี้ย มันเป็นต้นที่ ผมซื้อลูกคนมา ลูกมากินนะครับแล้วผมก็เพาะเอง แล้วแกะให้ดู เพาะเอง แล้วผมก็มาปลูกนะครับ นี่สุกแล้วไอ้ที่ผมว่าปีหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาลงดินปีหนึ่งนะครับ ผมนับตั้งแต่ซื้อลูกมาครับแล้วผมก็เพาะ ขึ้นมาผมก็มาปลูกไว้นะครับ ก็ใช้เวลาปีหนึ่งปีกว่าๆมันก็ออกลูกครับเนี่ยลูกแรกสุกแล้วนะครับ แล้วมาไอ้ประเด็นที่ กลายพันธุ์นะครับซื้อต้นเขาบอกต้นทาบกิ่งมันไม่กลายพันธุ์แต่ต้นเพาะเมล็ดแต่มันกลายพันธุ์อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของการเพาะเมล็ดนะครับมันก็ต้องมีการกลายพันธุ์บ้างนะครับ อาจจะได้พันธุ์ที่ดีขึ้นหรือเร็วลงหรือเหมือนเดิมก็มีนะครับอันนี้แล้วแต่ส่วนอยู่ไอ้ต้นนี้นะครับต้นนี้ผมที่ซื้อมา ซื้อลูกมันมานะครับเขาบอกว่าพันธุ์ไต้หวัน ก็ลูกกลมๆอย่างนี้แหละครับเนี่ย ตอนซื้อมาลูกกลมอย่างนี้แหละ นะครับ พอผมมาเพาะแล้วผมมาปลูกเองนะลงดินมาปีกว่ามันก็กลมบ้องเลยใช่ไหมเหมือนกันเด้ นะครับกลมบ้องเลยนะครับ แต่เนื้อคงยังดูวันนี้ไม่ได้นะครับผมกะจะรอให้มัน สีเขียวหายไปก่อนหมายถึงว่า ให้มันเหลืองสุกเต็มที่ก่อนนะครับแล้วก็ จะเด็ดนะครับเด็ดไปชิม เพราะนี่เป็นลูกแรกนะของต้นนี้นะนี่ลูกที่สองอยู่นี่ เห็นไหมครับลูกที่สอง แล้วก็จะมีดอกออกมาเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ ก็มา ที่คำถามต่อ ถ้าถามผมนะครับผมคงไม่ซื้อกิ่งทาบอ่ะ ผมซื้อ อย่างที่บอกนะซื้อผลมาทานก่อนให้รู้รสแล้วก็เอาเมล็ดเพาะนะครับเพราะว่าระยะเวลา ในการปลูกมันไม่แตกต่างกัน ถึงแม้ว่าการเพาะเมล็ดมันอาจจะมีการ กลายพันธุ์บ้างนะครับแต่ว่ามันก็คุ้มค่าเสี่ยงนะครับ เพราะมันอาจจะได้ดีขึ้นกว่าเก่า หรือว่า อาจจะ ด้อยลงไปก็ตามแต่ว่าในราคาที่เท่ากันเนี่ยอย่างที่เขาขายก็ต้นละเป็นพันนะครับ 1,000 พูดง่าย 1,000 เนี่ยซื้อผลมารับประทานนี่ อย่างน้อยก็3 กิโลแล้วครับ3 กิโลนี่ก็ ถ้าตีซะ แบบกลางๆ3 ลูกโล3 กิโลก็ได้9 ลูก10 ลูก ถ้าได้ลูกละเมล็ดก็10 เมล็ดแล้วเพาะมา10 ต้น ขึ้นมา10 ต้นเนี่ยปลูกไป10 ต้น หรืออย่างขี้หมูขี้หมาถ้าไม่เป็นเลยไม่ขึ้นเพาะยากเขาว่ายากนะแต่ผมเพาะว่าไม่ยาก คือเอาไปเพาะเองอาจจะขึ้นมาสัก7 ต้น 7 ต้นเนี่ยมันต้องมีพันธุ์ดีบ้างเลยนะ ใช่ไหมครับ หรืออาจจะเหมือนต้นแม่เดิมก็ได้ ปีเดียวก็รู้เรื่องแล้วนะครับ แล้ว เรื่องการตอนล่ะผมก็ยังไม่เคยตอนนะเพราะว่าเพิ่งจะปลูก เพิ่งจะเข้าวงการนี้ได้2 ปีนะครับไอ้ต้นนี้ต้นที่2ปีเดียวปีกว่าๆมีต้นแรกที่ ซื้อต้นมาเขาก็บอกต้นเพาะเมล็ดเหมือนกัน ก็ปลูกไว้ได้2 ปีก็ออกปีหนึ่งออกลูกนะครับ2 ปีก็เยอะเต็มนะครับ ก็มาดูเนี่ยผมทดลองตอนไว้ ได้ประมาณ เดือนหนึ่งแล้วปรากฏว่า แห้งตายไปแล้วครับ1 กิ่งนี้2 กิ่งนี้นะครับแห้งตายไป2แล้วยังเหลืออีก1รอลุ้นอยู่เป็นไงบ้างนี่ เริ่มเหลือง ไม่แน่ใจจะรอดไหม ผมก็ไม่เคยตอนบางคนเขาว่ามันออกรากนะแต่บางคนว่ามันออกรากยากมากนะครับเนี่ยผมตอนต้นนี้ก็ตอน ต้นนี้ต้นแรกผม2 ปี ตอนไปแล้วนะครับเอาปล่อยหุ้มไว้ด้วยเหมือนตอนมะเดื่อเลย จะออกไม่ออกก็รอลุ้นครับ ไอ้ต้นแรกที่ผมซื้อต้นมาเนี่ยมันเขาบอกเป็นต้นเพาะเมล็ดเหมือนกัน มันก็เป็นลูกอย่างนี้มีจุก ที่ก้น ก็อร่อยดีครับหวาน ผมไม่รู้หรอกว่าเขาต้นเดิมมันเป็นยังไง เขาเอาจาก ประเภทไหนมาเพาะ รู้แต่เพียงว่าพอปลูกมาแล้ว มันก็ขึ้นง่ายดีดกดีนะครับ นู่นน่ะอันโน้นผมตอนยอดเลยตอนเดียวมันยังมีลูกอยู่เห็นไหมนะ3 ลูกก่อน คือมันก็ออกมาเรื่อยๆนะครับถ้าต้นสมบูรณ์ก็ออกไปเรื่อย อันนี้ผมก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายก็ปล่อยๆมันนะครับเนี่ย โคนต้นไม่มีอะไร ไม้มากับใบไม้อะไรมากองถมๆน้ำก็ลดบ้างไม่ลดบ้างมันก็เห็นรอดนะครับ คือสรุป มันปลูกง่ายครับเอบิวเนี่ย รสชาติดีปลูกง่าย ปัจจุบันราคาดีด้วยนะครับ มันก็น่าปลูกอยู่แต่ว่าผมคงไม่ได้ปลูกไปเยอะหรอกเพราะว่า พื้นที่ข้างๆบ้านมันจำกัด ก็ปลูกไว้2 ต้นเดี๋ยวมีเพาะไว้ ไอ้รุ่น 1 ปีหนึ่งเนี่ยมันยังเหลืออีก2 ต้นนะที่เพาะไว้ อยู่ในกระถางอยู่เลยต้นก็ใหญ่แล้วล่ะสูง เมตรกว่า ผมก็ว่าจะมาลงข้างๆบ้านนี่แหละอีก2 ต้นกลายเป็น4นะครับ จะลองดูซิว่ามันจะได้ ผลมาเหมือนเดิมไหมเหมือนต้นแม่ไหมนะครับ ต้นแม่เขาบอกพันธุ์ไต้หวันลูกกลมๆอย่างนี้แหละ3 ลูกโล ต้นนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่เนื้อยังไม่ได้ดูที่ยังไม่เต็มที่ผมกะจะรอเต็มที่ก่อน ลูกแรกถือว่าโอเคครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กกลางๆนะครับ นี่ลูกที่สองอันนี้ สำหรับการปลูกแบบไม่ได้สนใจใส่ปุ๋ยอะไรไม่ได้ดูแลอะไรน้ำลดบ้างไม่ลดบ้างได้ขนาดนี้ผมก็เอาแล้วนะครับ ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับเนี่ย ดูดินนี่แห้งแตกแงกเลยไม่ได้รดน้ำมาหลายวันแล้ว ไม่มีเวลาลดก็เลยไม่ได้ลดมันนะครับ ส่วนขี้ปุ๋ยก็ขี้วัวมาใส่มังใบไม้มังมะกองก็โอเคครับ ถือว่าใช้ได้นะครับปลูกไม่ยาก ก็ อะไรล่ะ ไอ้ที่ถามมา รสชาตินะครับก็อร่อยครับแต่ว่ายังไม่ได้มีชิมโชว์นะครับ อร่อยหวานหอม ผมว่าคล้ายๆมะพร้าวอ่อนนะมันเหมือนวุ้นแต่ก็กลิ่นมันคล้ายๆมะพร้าวอ่อน ถือว่าอร่อยครับหวานมากหลานสาวชอบมากเลยเนี่ย ถามหาประจำนะครับ แถวนี้ก็ไม่ค่อยมีขายหรอก ไอ้ต้นนี้ก็ไม่ทันนะครับสุกไม่ทัน ก็คือสรุป เป็นผมก็เอาซื้อผลมาทานนะครับแล้วก็เอาเมล็ดมาเพาะคงไม่ไปซื้อต้นทาบนะครับในความเห็นของผม แต่ถ้า เอาให้ชัวร์ๆอยากได้พันธุ์ที่แท้ๆไม่ต้องคิดมาก มีทุนก็ ซื้อมาได้ครับซื้อสักต้นหนึ่งแล้วก็มาทาบเอา มาขยายพันธุ์ต่อเอานะครับก็คงประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเรื่องที่จะมาคุยกันเกี่ยวกับเอบิวประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ